สวัสดีค่ะ แคทค่ะ เจ้าของคนควายฟาร์ม หรือก็เรียกกันว่าแคทคนควายนะคะ อยู่ที่จังหวัดอุดรธานีค่ะ ค่ะ เรื่องความโดดเด่นของภูตะวันนะคะ จุดเด่นที่สุดของเขาก็คือหน้าเขาค่ะ ความอลังการของเขา ความหนา ความยาวของเขานะคะแล้วก็กระบาล
ตัวนี้นะครับพี่น้องครับกับเป็นแม่พันธุ์นะครับ ผมประจำอยู่ที่ฟาร์มคนควายของเรานะครับ พี่น้องตัวนี้นะครับ ผมชื่อว่า
ชื่อบัวทองค่ะ
บัวมาครับพี่น้องครับปัจจุบันนะครับ ผมเรามาอัปเดตนะครับ ผม เจ้าดาวสยามนะครับ ผมตอนนี้ก็ แบบอลังการอีกคือเก่าครับพี่น้องมารางวัลแกรนด์แชมป์
รางวัลนี้แหละ รางวัลของงานกระบือแห่งชาตินี่แหละ ที่เฝ้ารอแล้วก็พยายามที่เหนื่อยอยู่ทุกๆวันที่ตลอดมาเนาะเพราะอยากได้ถ้วยนี้
เซฟฟาร์ม สเปรย์ม่วงอัดแก๊ส ใช้รักษาแผลสำหรับสัตว์ ฉีดง่าย ใช้ได้นาน
ครับผมสวัสดีครับเจ๊ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับพี่น้องครับเมื่อนี้นะครับคุณอยู่ที่จังหวัดอุดรธานีนะครับ พี่น้องพิกัดตรงนี้นะครับ ผมก็คือคนควายควายฟาร์มนะครับ พี่น้องครับก่อนอื่นนะครับขออนุญาตให้เจ๊แนะนำตัวพี่น้องเขาได้หูจักนะครับ
สวัสดีค่ะ แคทค่ะ เจ้าของคนควายฟาร์ม หรือก็เรียกกันว่าแคทคนควายนะคะ อยู่ที่จังหวัดอุดรธานีค่ะ
ครับผมพิกัดก็คืออยู่ที่บ้าน
<laughs> ลืมไปบ้านคอนสายค่ะ อำเภอกู่แก้ว จังหวัดอุดรธานีค่ะ
ครับผมพี่น้องครับถ้าเกิดว่าพี่น้องเราอยากเข้ามาแวะเยี่ยมชมก็ยินดีต้อนรับน้องเจ๊
ใช่ค่ะ
นะครับ ผมพี่น้องสามารถตั้ง GPS มาได้เลยนะครับ ผมอยู่ที่นี่นะครับ พี่น้องครับก็จะมีพ่อพันธุ์ดาวรุ่งนะครับ พี่น้องครับถือว่าเป็นแนวหน้านะครับ ผมของเมืองไทยเลยกับว่าได้2ตัวด้วยกันนะครับ ผมตัวแรกก็คือเจ้า ดาวสยาม
ดาวสยาม
นะครับ ผมตัวนี้ก็คือตัวที่ 2นะครับผม
ใช่เจ้าภูตะวัน
ครับตัวนี้ชื่อว่า
ภูตะวันค่ะ
ครับผมประวัติภูตะวันหน่อยครับเจ๊
ประวัติภูตะวัน เจ้าภูตะวันเป็นลูกของ เจ้าตะวันฉาย บ้านไร่เพชรภูเขียวนะคะ ก็เท่ากับ เป็นปู่เอ้ย เป็นหลานของบิ๊กอุทัยกับแม่ไม้ทอง ของเสี่ยเบิร์ตมีสุวรรณ
ครับ
ค่ะ แล้วก็แม่เขาเป็นควายอุทัย
ครับ
ใช่ค่ะ
ของเจ้าตะวันฉายตัวนี้ก็คือเป็นเจ้าตะวันฉายที่ตายไปแล้ว
ใช่ค่ะ
นะครับ ผมพี่น้องครับแล้วก็ยังหลงเหลือนะครับ
ใช่ค่ะ
ผมตัวนี้
ใช่
ถือว่ามีลักษณะคล้ายคลึงพ่อ
ค่ะ
มากที่สุดอีกหนึ่งตัวเลยก็ว่าได้
ใช่ เป็นลูกชายตัวแรกของตะวันฉายตัวนี้
จะเกิดจากการผสมจริงไหมครับ
ผสมจริงค่ะ เราซื้อแม่มา ซื้อแม่ที่ท้องตะวันฉายมาจากเสียกั๊ก
ครับ
แล้วก็มาคลอดที่นี่
โอ
ค่ะ
้ก็เลยได้พระเอกหน่อยมาเลยนะครับผม
แล้วได้พระเอกตัวนี้เลย
ไม่ธรรมดานะครับ พี่น้องครับ
<laughs>
ตอนนี้ก็คือเขาอายุได้เท่าไหร่แล้วครับ ผมเจ๊
3 ปี จะ3 เดือนแล้วค่ะ
3 ปีแต่ยังไม่3 เดือนเต็ม
ใช่ค่ะ 3 ปีจะ3 เดือน
โอ้ย สูงเท่าไหร่ครับผม
165 บวกค่ะ
165 บวกลบ
ใช่
กำจัดเห็บเหา ไร ริ้น เหลือบ และแมลงกวนใจ ต้องเซฟฟาร์มบลู ฉีดครั้งเดียวอยู่ได้ 7 วัน
5 บวกลบ
ใช่
โอ้ยถ่วมหัวเจแล้ววะ
ค่ะ
เจครับตอนนี้เรามีการเปิดผสมจริงป่ะครับ
มีค่ะเปิดผสมจริงทั้งไปกลับและโครงการค่ะ
ครับผมไปกลับเราอยู่ที่
ไปกลับอยู่ที่ 5,000 ค่ะ
5,000 บาท
ค่ะ
นะครับผมพี่น้องสามารถแก้เข้ามาได้เลย
ค่ะ
นะครับผมพี่น้องครับอยู่นี่ก็คือถือว่าเป็นฟาร์มที่ได้รับมาตรฐานอีกหนึ่งฟาร์มนะครับพี่น้องครับบ่ได้น้อยหนาผู้ใดเลยนะครับผมในส่วนของภาคอีสานคนคุยฟาร์มนะครับพี่น้องอยู่นี่ก็คือมีการบริหารจัดการฟาร์มที่ดีและถูกต้องนะครับพี่น้องครับสามารถไว้ใจไว้เนื้อเชื่อใจได้เลยแล้วก็โครงการเราเลยครับเจ๊
ค่ะ โครงการของเราก็คือจะมี 20,000 25,000 แล้วแต่ว่าจะมีแพ็กเกจอะไรอยู่ในนั้น
ครับผม
ค่ะ
มีอะไรบ้างครับเจ๊
ฉีดยาบำรุงตรวจเลือด ถ่ายพยาธิชุดใหญ่ อุลตราซาวด์
ครับผม
ค่ะ
อันนี้ก็คือเบ็ดเสร็จอยู่ในนี้เลยในจำนวน
ใช่ค่ะ
25,000 บาท
ใช่ค่ะ
นะครับพี่น้องครับ
ค่ะเรื่องความโดดเด่นของภูตะวันนะคะจุดเด่นที่สุดของเขาก็คือหน้าเขาค่ะความอลังการของเขา ความหนาความยาวของเขานะคะแล้วก็กระบาลเปิด
ครับ
เนาะแล้วอีกส่วนหนึ่งก็คือกระดูกโครงสร้างเขาถึงจะมีความใหญ่
ใหญ่
ลำตัวยาว
อลังการทุกส่วนเลย
ใช่ค่ะก็คือเป็นสไตล์ควายยักษ์
ครับผม
ค่ะ
แล้วก็ถือว่าเป็นควายที่พี่น้อง มักพัฒนาเขาจะสนใจเนาะเจเนาะก็คือเป็นควายเขาเรียกว่าส่งพิมพ์นิยมนะครับพี่น้องครับเพราะว่าหนึ่งก็คือมีกระดานเขาที่ใหญ่หัวใหญ่กระดูกแข้งขาดีนะครับพี่น้องครับก็คือเจ้าภูตะวันตัวนี้ก็ถือว่าไม่ธรรมดาเนาะเจ๊เจ๊เคยมีโอกาสได้ไปเข้าสนามสักทีไหมครับเจ๊
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ เอาไปทีนึงค่ะไปที่กาฬสินธุ์ตอนนั้นยังตัวเล็กอยู่เลย
ครับผม
ค่ะ
ได้ลำดับที่เท่าไหร่ครับเจตอนนั้น
โอ้ยไม่ได้ที่ลำดับที่เท่าไหร่เลยค่ะพี่ๆเขาตัวโตมาก
ใช่ไหม
ใช่
เขาให้เข้ารุ่นควายยักษ์ใช่ไหมเจ๊ถ้าระดับนี้แล้ว
รุ่นควายยักษ์ค่ะเอาไปประกวดควายยักษ์
ครับผม
ฟันน้ำนม
รุ่นฟันน้ำนม
ใช่ค่ะตอนนี้เขาฟันคู่หนึ่งละ
ตอนนี้ฟันคู่หนึ่งแล้ว
ค่ะ
สำหรับน้ำเชื้อนะครับผมทางฟาร์มเราเนี่ยมีรีดจำหน่ายหรือยังเจ๊ครับ
แผนที่จะรีดเร็วๆนี้ค่ะ
ครับผมแต่ตอนนี้ก็คือยังไม่ได้รีดเนาะเจ๊
ใช่ค่ะ
นะครับพี่น้องครับถ้าเกิดว่าผู้ใดที่กำลังสนใจนะครับอยากได้พันธุกรรมของเจ้าตะวันฉายนะครับพี่น้องครับตะวันฉายตัวนี้ก็คือตัวที่เพิ่นตายไปแล้วเนาะ
ค่ะ
ถือว่าเป็นควายที่กระดูกโครงสร้างใหญ่อีกหนึ่งตัว
ค่ะ
แล้วตัวนี้นะครับผมก็คือภูตะวันนี่ก็คือเอาจริงๆแล้วก็เซียนหลายๆท่านนะครับผมก็ มาดู ว่าควายตัวนี้ก็มีลักษณะที่คล้ายคลึงพ่อ
ใช่ค่ะ
ตัวที่ตายไปนี่มาก
ค่ะ
นะครับพี่น้องครับเพราะว่าเป็นเรื่องกระดูกโครงสร้างที่ใหญ่แล้วก็มีเขาที่สวยนะครับผมกระดานหลังนี่คือตรงดีมากนะครับ
ค่ะ
โอเคแล้วครับผมยืนเลยครับ นี่พี่น้องครับเบิ่งเลย และตัวนี้ก็คือลักษณะโดดเด่นตามที่เจ๊บอกเลยก็คือเรื่องเขานี่มาที่หนึ่ง
ค่ะ
นะครับพี่น้องครับเบิ่งจานเล็บก็คือใหญ่ดีนะครับพี่น้อง
ใช่เล็บหนา
เล็บหนาเล็บใหญ่เป็นกะลาเลยเนาะเจ๊เนาะ
ค่ะใครที่อยากปรับโครงสร้างแม่พันธุ์บ้านๆเนาะเอามาปรับกับเจ้าตัวนี้
ที่สำ ครับ ครับ
ลองดูค่ะ
ใช่แล้วทีนี้เรามีโครงการเราก็เปิดไว้ให้อยู่เนาะเจ
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าสนใจก็คือมาดูได้ตัวจริงนะครับพี่น้องครับตัวนี้นะครับพี่น้องครับกับเป็นแม่พันธุ์นะครับผมประจำอยู่ที่ฟาร์มคนควายควายของเรานะครับพี่น้องตัวนี้นะครับผมชื่อว่า
ค่ะ ชื่อบัวทองค่ะ
บัวทองนี่เป็นลูกของ
อ้วนขี้ดังดำกับแม่ทองสวยค่ะ
โอ้ใหญ่แฮะเนาะเจเนาะจักปีละครับกล้วยตัวนี้
ค่ะ 3 ปี เดี๋ยวนะ3 ปีกี่เดือนเนาะ3 ปีครึ่งมั้งประมาณนี้แหละค่ะ
ประมาณเนาะสูงเท่าไหร่ครับผม
160 บวก
ป๊าด ใหญ่มากอย่าบอกได้ว่าทองแรกนี่เจ
ค่ะ ท้องแรก
กับเจ้า
ดาวสยาม
กับดาวสยาม
ค่ะ
ป๊าดพี่น้องเบิ้งคุ้ยแม่นี่เนี่ย อ่อนซ่อนหลาย ตัวนี้มาอยู่กับเรานานหรือยังเจครับ
ตั้งแต่เด็กค่ะเราไปจองไว้ตั้งแต่3 เดือน
โอ้ตรงแน่นอนจริงๆเนาะพันธุกรรมเขาเนาะ
มาพร้อมแม่
ครับ
<laughs> ค่ะ
อ๋อเอาแม่เขามาด้วย
เอาแม่มาด้วยแล้วเราก็เพิ่งรู้ว่าแม่เขาเนี่ยมีเหล่ามีกอนะแต่ว่ารู้แค่ว่าแม่เขาเนี่ยจ่ายลูกดี
ครับ
แม่147แต่ว่าลูก160ทุกตัว
โอ้
เราก็เลยไปเจอเสี่ยเฮง
ครับ
เรารู้ว่าควายตัวนี้มาจากเสี่ยเฮงเจอที่อุทัยก็ถามว่าเสี่ยเฮงอยากรู้ว่าทองสวยเนี่ยตอนเขาชื่อทองสั้นเนาะแต่เรามาเปลี่ยนเป็นทองสวย
ครับ ครับ
เสี่ยเฮงก็บอกว่าอ๋อมันเป็นลูกของเงินอุทัยล็อตแรกแม่เขาเป็นดาวซีพีแม่สูง150กว่า
อ่า ครับ
ออกมาเป็นไอ้ทองสั้นเราก็อุ้ย
อ่า
เขามีเหล่ามีกอ
เออแม่ สายแม่ของเขาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอ้ยก็เลยกลายเป็นว่าถ้าควายมีเหล่ามีกรนั้นจะเป็นแบบนี้แหละเจเนาะ
ค่ะ
ใหญ่มาก
ค่ะ
พี่น้องครับเนี่ยเบิร์ก็คือสิว่าหลังเอ็นเอ็นเด้แต่ว่าคือเขามีความยาว
ยาว ยาวมาก
ถ้าควายที่มีลำตัวที่ยาวๆนี่แน่นอนนะครับผมพี่น้องครับความแอนหลังกับสิมีแน่จักหน่อย
ค่ะ
นะครับผมก็บอกถือว่าน่าเกลียดเนาะเจ
ค่ะ
มันเป็นลักษณะพันธุ์ที่ถูกต้องตามอุดมทัศนีควายไทยนะครับพี่น้องตอนนี้กระท้องในจักเดือนละเจครับ
9 เดือนแล้วค่ะ
9 เดือนแล้วนะครับถ้าพี่น้องเขาติดตามตอนต่อไปนะครับพี่น้องครับ มาครับพี่น้องครับปัจจุบันนะครับผมเรามาอัปเดตนะครับผม เจ้าดาวสยามนะครับผมตอนนี้ก็ แบบอลังการอีกคือเก่าครับพี่น้องมาตอนไหนก็คือประทับใจควายตัวนี้ก็คือเป็นควายที่มีลักษณะความสมบูรณ์แบบนะครับผมพี่น้องครับหลายส่วนด้วยกันตอนนี้นะครับผมเจ้าดาวสยามเราก็ได้อายุได้ประมาณ กี่ปีแล้วเจ๊
5 ปี 5 เดือนมั้ง
5 ปี 5 เดือนโดยประมาณเนาะ
ใช่ค่ะ
ความสูงเท่าไหร่แล้วเจ๊ตอนนี้
176 เซนติเมตรเอาสถิติเดิม176
สถิติเดิม
ใช่ค่ะ
ที่วัดงานประกวดล่าสุด
ใช่ค่ะ
โอ้ย170
176
ปาดพี่น้องครับการพัฒนาควายไทยสู่มือนี่ไปไกลคักเนาะเจเนาะ
ค่ะ
นะครับผมความสูงนี่ส่วนมากนี่ควายตัวเมียนี่นอกจากจะ145แล้วก็ไล่ขึ้นมา150 150แล้วกระบางโตกับอยู่ที่คนควายเรานี่ก็อยู่คอกของเจแคทนี่ก็มีแม่สูง160ด้วย
ค่ะ
นะครับผมบันพอพันพี่น้องวัดพัฒนาให้ห้อย170แล้วตัวนี้ก็ยังได้176อีก
ค่ะ
ป๊าด นะครับผมถือว่าเป็น ควายพอพันธุ์อีกตัวหนึ่งนะครับผมที่บ่ธรรมดาเลยในการที่ถ่ายทอดพันธุกรรมส่งหารุ่นลูกรุ่นหลานเนาะเจเนาะ
ค่ะ
นะครับผมตอนนี้ก็คือดาวสยามเราก็มีการเปิดผสมจริงอยู่ที่
5,000 บาท
5,000 บาทนะครับพี่น้องครับไปกลับคือเก่า
ค่ะ
แล้วก็มีการเปิดโครงการนะครับผมให้พี่น้องเข้ามาฝากเพื่อว่าถ้ำทองนะครับผมก็คือในราคา
ค่ะ 25,000 บาท
25,000 บาทนะครับพี่น้องครับก็คือเบ็ดเสร็จอยู่ในนี้เลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับเพราะว่าสิเป็นการตรวจเลือดอุลตราซาวด์อุลตราซาวด์นู่นนี่นั่นเนาะเจเนาะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็อยู่นี่ก็คือ บอกซื้อๆซะเอาข้วย มาฝากนี่เอากลับนี่คืออวดเบิร์ทุโต
<laughs> ถึงจะซูบก็ไม่ถึงกับว่าผอม
ครับผม
ค่ะ
แต่ที่สูบแน่แต่กับบ่ถือว่าผอมเนาะ
ใช่ค่ะ
นะครับพี่น้องครับมั่นใจนำเลี้ยงเจแคทได้เลยนะครับพี่น้องครับตัวนี้กับเจ้าดาวสยามเฮากับมีลูกหลายตัวเนาะเจเดินสนาม
ใช่ค่ะ
นะครับผมมีตัวไหนเด่นๆไหมเจครับเป็นลูกของดาวสยามที่ออกเดินสนามเหมือนพ่อเลยครับ
มีสุขสยาม
มีสุขสยาม
ค่ะมีเป็นดาว
ครับ
สีสยาม
ที่ออกเดินสนาม
ค่ะ ที่ออกเดินสนามค่ะ
ครับผม
แล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันที่งานหนองบัวจะมีรุ่นเล็กๆรุ่นใหม่ๆอะค่ะ
รุ่น junior baby ครับผม
ขึ้นมาเยอะๆใช่ค่ะนัดกันละที่หนองบัวอ้ออีกตัวหนึ่งเพชรบ้านแพง
เพชรบ้านแพงแสดงว่ามีลูกดาวสยามหลายตัวเลยนะครับพี่น้องครับที่เดินสนามได้เนาะเจเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะใช่ค่ะ
ก็คือดาวสยามเรานี้ก็คือเป็นลูกของ
ลูกของเสี่ยทองคำค่ะ
เสียทองคำนะครับพี่น้องครับเสียทองคำตัวนี้ก็คืออยู่ที่คอกควายนาคาเฟ่นะครับพี่น้องครับมีตัวเดียวชื่อทองคำเนาะที่อยู่อุทัยธานีนะครับพี่น้องครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้นะครับพี่น้องครับเจ้าดาวสยามเฮานี่กามีน้ำเชื่อนะครับผมรีดแจกจ่ายพี่น้องเฮานะครับผมในรถละ
500 บาท
500 บาทนะครับผม1ชุดก็คือมี
12 หลอด
12 หลอดนะครับผมจำนวน
ค่ะ
5,000 บาท
ค่ะ
เนาะพี่น้องครับผู้ใดสนใจก็จังคอยกิ่งกลางกับมาหาเจแคทเลยครับพี่น้องครับ อีกหนึ่งลักษณะความโดดเด่นนะครับพี่น้องครับของเจ้าดาวสยามนอกจากจะสูงใหญ่แล้วก็ยังยาวอีก
ค่ะ
ทั้งยาวทั้งลึกสมสมุดเนาะนะครับผมแล้วที่นี้รางวัลที่เราประทับใจที่สุดนะครับผมที่ทรงเกียรติที่สุดของดาวสยามคือรางวัลอะไรเจ๊
ใช่ รางวัล แกรนด์แชมเปี้ยนงานกระบือแห่งชาติ
ครับผม
ปี 2567 ค่ะที่บึงสามพัน
นี่แหละ โอ้ถือว่าเป็นรางวัลที่ทุกคนต้องการ
ค่ะ
นะครับพี่น้องครับที่พี่น้องเฮาที่ บีดควายเนาะไม่ว่าจะเป็นพ่อพันธุ์เข้าสนามตัวเมียตัวผู้นะครับผมสิ่งที่อยากได้นอกจากแชมป์ก็คือรางวัลแกรนด์แชมป์
ค่ะ รางวัลนี้แหละรางวัลของงานกระบือแห่งชาตินี่แหละที่เฝ้ารอแล้วก็พยายามที่เหนื่อยอยู่ทุกๆวันที่ตลอดมาเนาะเพราะอยากได้ถ้วยนี้พอได้แล้วเราหายเหนื่อยเราไม่มีความกดดันเราก็พอแล้วก็หยุดก็เป็นพ่อพันธุ์
ครับ
ค่ะ
ถือว่าเป็นสนามอันทรงเกียรติเนาะเจ
ใช่ค่ะ
อ้าว คักบอบาทที่นี่นะครับผมนี่แหละครับพี่น้องครับเจ้าดาวสยามโตจริงเสียงจริงนะครับพี่น้องครับประจำการอยู่ที่แคทคนควายควายฟาร์มนะครับพี่น้องครับทางจังหวัดอุดรธานีอำเภอกูแก้วนะครับผมถ้าพี่น้องเฮาสนใจหรือว่าอยากได้พันธุกรรมของเจ้าดาวสยามนะครับพี่น้องครับอยู่นี่เฮากับยินดีต้อนรับพี่น้องเฮาเนาะเจเนาะ
ยินดีต้อนรับตลอดค่ะเข้ามาได้เลยมาปรึกษามาเที่ยวดูมาดูงานได้หมดค่ะ
ครับผมอยู่นี่เราก็มี คอกตรงเต็มในตอนนี้เนาะเจเนาะถ้าจะมาเนี่ยก็คือต้องโทรล่วงหน้า
ค่ะ
ต้องนัดหมายด้วยพี่น้องซุ่มมาบ่ได้นะครับผมคอกนี้บอกไว้ก่อนต้องมาแบบว่า นัดหมายก่อน
โทรมาสอบถามก่อนเราจะได้ให้คำแนะนำว่าก่อนที่จะเข็นควายมาน่ะต้องทำอะไรก่อนจะได้ไม่เสียเวลามากักตัว
ครับผม
ค่ะ
โอเคครับพี่น้องครับ
พี่น้องท่านใดนะคะที่ต้องการศึกษาควายก่อนที่จะเลี้ยงสำหรับมือใหม่นะคะเข้ามาเยี่ยมชมได้มาขอคำปรึกษาได้หรือว่าจะมาดูวิธีการเลี้ยงว่าเราเลี้ยงยังไงพ่อพันธุ์ยังไงแม่พันธุ์เลี้ยงยังไงควายรุ่นเลี้ยงยังไงเพราะว่าควายแต่ละรุ่นน่ะจะเลี้ยงไม่เหมือนกันตัวผู้ก็จะเลี้ยงแบบหนึ่งตัวเมียก็จะเลี้ยงแบบหนึ่งเลี้ยงควายประกวดก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งเข้ามาศึกษาข้อมูลแล้วก็สอบถามกันได้เลยนะคะยินดีต้อนรับตลอดเวลาค่ะ
ครับยูนี่ก็คือถือว่าเป็นอีกหนึ่งฟาร์มนะครับฟาร์มนะครับพี่น้องครับที่ได้รับมาตรฐานนะเจเนาะนะครับผมเพื่อนพี่น้องกันในวงการควายงามนะครับผมก็ให้การการันตีให้การยอมรับนะครับผมฟาร์มแคทคนควายควายฟาร์มนะครับพี่น้องครับทางจังหวัดอุดรธานียูนี่นะครับผมก็คือคนควายควายฟาร์มนะครับพี่น้องครับผู้ใดที่สนใจหรือว่าอยากได้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับพี่น้องครับหรือว่าอยากได้ลูกนะครับผมควายไปพัฒนาต่อที่ฟาร์มก็สามารถมาดูได้เลยอยู่ที่นี่นะครับผมเรามีแม่พันธุ์นะครับผมมากกว่า50ตัวนะเจ๊นะครับ
ค่ะ ค่ะ
เต็มที่ครับอยู่นี่เต็มระบบมากถือว่าเป็นฟาร์มที่ได้มาตรฐานอีกหนึ่งฟาร์มทางภาคอีสานของเฮานะครับพี่น้อง
ใช่ ค่ะ
สำหรับวันนี้นะครับผมพูดต้องขอบคุณนะครับผมท่านรองและก็เจ๊นะครับผมที่ให้การต้อนรับครูวุฒิอย่างอบอุ่นเสมอครับผมมาตอนไหนก็คือประทับใจตอนนั้นนะครับพี่น้องครับสำหรับวันนี้ขอบคุณเจ๊อะไรครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ